เจ็ดเทพโจรสลัด
เจ็ดเทพโจรสลัดเหรอ
จักรพรรดินีโบอาแฮนค็อก ว่ากันว่างดงามจนใครที่ได้เห็นเป็นต้องหลงไหลและสุดท้ายพวกเขาก็จะถูกทำให้กลายเป็นหิน
โอ้สวยจะแสบตาเจอจ้าสมประกายงดงามไร้ขีดจำกัดจริงๆเลยนะเนี่ย
โอ้แม่เจ้าผู้หญิงอะไรสวยเลิศเลอบานนี้
ผู้หญิงสวยเลิศเลอเออสาวสวยสาวสวยสาวสวยเอออยู่ไหนอยู่ไหนเธอไหนเธอไหนสาวสวยอยู่ไหนสาวสวยสาว
ฮะเอ้ยกลายเป็นหินไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยพวกแฮนค็อกนี่นะ
ถอยเรือไปซะโบอาแฮนค็อก คิดจะขัดขวางภารกิจของพวกฉันหรือไง
อย่าปรักปรำกันสิ เราแค่ไม่ให้ทางเจ้าเท่านั้นเองนะ
เอาแต่ใจอะไรขนาดนี้
ไม่ได้งั้นเหรอ
ได้
ไปสิลูฟี่ จังหวะนี้ล่ะ
โอ้ เมื่อกี้เขาขยิบตาให้ด้วยล่ะ
รอดไปทีรีบเอาเรือตอนนี้เร็ว
รู้จักกับเจ็ดเทพโจรสลัดนั่นเหรอ
เออ ฉันลอยไปตกที่เกาะสตรีมาพวกนั้นเป็นเพื่อนฉันน่ะ
เกาะสตรีที่ว่าคือเกาะในตำนานที่มีแต่ผู้หญิงนั่นเหรอมีจริงงั้นเหรอเนี่ย
เป็นเพื่อนกับจักรพรรดินี เจ้าบ้านี่ได้ไปฝึกวิชามาจริงๆหรือเปล่าเนี่ย
เต็มเหนียวเลย
ได้มันแย่ แล้วที่ฉันล่ะที่ฉัน
อะไรไปอ่ะสันจิ
ว้าวนั่นพักพวกของลูฟี่งั้นเหรอ
มีแต่สิ่งมีชีวิตที่ไม่เคยเห็นมาก่อนทั้งนั้นหนึ่งสอง
น่าสนุกจังเลยแฮะ
เอาละ รีบเตรียมออกเรือกันเถอะ
ครับผมคุณนามี
มีอะไรเหรออุซบ
อืมพวกนายจัดการทหารเรือที่อยู่บนเกาะหมดเลยอย่างนั้นเหรอ
เปล่านี่นะ ตอนบินอยู่ยังได้ยินเสียงทหารเรือเพียบเลยอ่ะนะ
อืมทำไมไม่มีทหารเรือมาจากทางเกาะเลยล่ะ
เราย่อยชั้นที่สามพูดได้ยินหรือเปล่าครับ
เป็นอะไรไปเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีทางไหนที่เราจะผ่านโกรฟสี่สองไปได้เลยครับ
ไม่ฮะ
ก็คือว่า มีพวกแมลงยักษ์มาขวางไว้ครับ
แมลงเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรกันเนี่ย
ไม่ได้แล้ว
โอ้ โอ้
ไง
เฮ้ย นั่นนั่น
ยิงมา
ไม่ยอมไม่มาขวางเส้นทางใหม่ของอุซปปุนง่ายๆหรอก การลาจากของลูกผู้ชายต้องไม่มีน้ำตา ขอให้นายโชคดีอุซปปุน ศัตรูไม่ตามมาน่ะดีแล้ว ถ้าพวกมันไปเจอเรื่องอะไร